แม่มือกดอัดแป๊บเดียวลงมาอยู่ในน้ำเฉยโอ้โห มาแบบไม่ได้ตั้งใจครับผมทุกคน คือแบบ <laughs> นี่กะว่าจะฟาร์มรอบนี้ก็พอแล้วครับผมก็เลยว่าจะอัดไว้ที่ไหนได้ตกลงมาในน้ำไอ้บ้าเอ้ย หืมปิรันย่านี่มันเหลือเกินจริงๆนะแม่ จะตามขึ้นมาบนบกกันเลยทีเดียวครับผม โอเคเราก็ฟาร์มได้เยอะมากครับผมค่ำคืนเดียวจริงๆนะลองเอาหมาป่ามาฟาร์มดูครับผมไม่รู้เกี่ยวกับเลเวลหมาป่าด้วยหรือเปล่านะ เนี่ยน่าจะใกล้เช้าแล้วเมกาโลมันมันเริ่มนอนแล้วครับผมมันจะตื่นตอนกลางคืนเนาะ แถวนี้มีปะวะ โหมีแต่งูมีแต่งูเต็มโอ้โห โอ้โห แมลงดีนี่มันต้องกัดพวกแมงมุมนะผมพวกตะขาบอะไรเงี้ยแต่กัดตะขาบอะ damage มันสะท้อนนะทุกคน กัดแมงมุมมาได้เยอะมากเลยว่ะต้องไปทำที่มีแมงมุมเยอะๆครับผมหมาป่านี่คือแบบโอ้โหโอ้โห ตะขาบน้อย อือไม่อยากกัดมันเท่าไหร่แต่มันก็จำเป็นมันขวาง มันขวางไงยังไงยังไงอืออืออย่าอย่าอย่าเล่นข้างหลังอย่าเล่นข้างหลังโธ่ ในที่สุดก็เช้าสักทีเว้ยโอ้ ยเช้าตรู่ โอเค ลูกพ่อ โหเลเวลดี up กันกระจายครับผมคือจริงๆถ้าเราแบบมาฟาร์มนะแล้วเรายิ่งทำคูณนะผมได้อย่างเยอะเลยเนาะแล้วมาป่ามันเลเวลเยอะด้วยหรือเปล่าไม่รู้ว่าผมมันเลยล่าพวกแบบเปลือกแมลงได้เยอะ คืออาจจะยังไม่ถึงหมื่นเพราะมันแค่คืนเดียวไงตอนแรกคิดไว้ว่าจะเป็นหมื่นครับผม <laughs> แต่ได้เยอะอยู่นะไฮก็ได้เยอะโอเค ไปเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านเอาของไปเก็บก่อนวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากครับผมเพราะว่าต้องมาฟาร์มของฟาร์มอะไรด้วยนะ เออเราตั้งใจว่าจะมาทำของทำอะไรเนาะใช้ชีวิตประจำวันของเราไปครับผมทุกคนมากลับบ้านมันใช่เหรอวะแค่จะกลับมาบ้านแค่นี้โอ้โหแต่ระเบิดก็ลุมเอาลุมเอาเหลือจะเชื่อ <laughs> เลือดจะหมดตัวเฮ้ยเราต้องพักหมาป่าไว้ก่อนแล้วครับผมทุกคนวันนี้คงไม่ได้ทำอะไรนะผมอย่างที่บอกเนาะเราต้องมาฟาร์มของไหนๆเราก็ฟาร์มมาแล้วด้วยครับผมแล้วก็เปลือกแมลง เออเอ้ยเราควรเอาไปทำซีเมนต์นี่หว่าใช่ไหมจริงๆซีเมนต์หาในรังบีเวอร์ก็ได้แต่เราเล่นแบบเอาชีวิตรอดไปวันๆนะผมมันทำอะไรเกินวันไม่ได้การไปหารังบีเวอร์ต้องไปหาช่วงกลางคืนแบบตอนที่ไม่ได้อัดคลิปครับผมไม่งั้นถ้ามาทำแบบนี้โอ้โหมัวแต่ไปควานหารังบีเวอร์พอดีเลย นี่ครับผมเราก็เลยเล่นแบบนี้แหละดีที่สุดครับผมทำเอาหาเอาฟาร์มของเอา <laughs> เดี๋ยวต้องเอาหิน หินเออมันต้องใช้หินเพิ่มด้วยซีเมนต์ โอ้ยจะแบกไปยังไงวะเนี่ย จะหมดแล้วโอเคลูกพ่อ thank you นะดาวดีโคลัส พ่อขอบคุณมาก thank you <laughs> นี่การขนหินครับผมทุกคนดาวนิโคลัสเนี่ยมันมีความสามารถก็คือเวลาขนหินเนี่ยมันจะได้เยอะครับผมอ่าความจุมันจะเยอะครับผมเพราะฉะนั้นนั่นแหละเป็นตัวขนหินชั้นดีอืมช่วยพ่อได้เยอะลูกพ่อ ดีซิดละโคกนั่นละ <laughs> ทีเดียวจบครับผมซีเมนต์โอ้ยทำรัวๆถ้ามีเวลาว่างหลายๆคืนนะผมเปลือกแมลงทำซีเมนต์ได้แบบเป็นพันๆเลยครับผมมันจำเป็นต้องใช้ครับผมเดี๋ยวอนาคตต้องใช้เพิ่มอ๋อแล้วก็ทีเล็กเดี๋ยววันนี้เอาทีเล็กไปดีกว่าไม่ใช่ว่าจะเอาไปเล่นนะผมที่จำได้แล้วที่ลืมมาลงทางนี้แหละลงทางนี้แหละลูกพ่อเวิร์บมันจะมันจะรอดไหมมันจะได้ไหมเดี๋ยวเรากระโดดเอ้ย โอ้ดีไม่เจ็บโอ้โหลงทางลัดครับผมทุกคนเราจะมาเก็บไม้ไงนี่วิ่งกันให้ว่อนใช่ไหมแต่ระเบิดเมื่อกี้กัดกัดหมาป่าพี่ใช่ไหมหืมกัดหมาป่าใช่ไหมมาทีเล็กมาแล้วอิงหืมพี่ใหญ่มาแล้วอย่าห้าวโอเคครับผมทุกคนก็วันนี้เราจะเอาทีเล็กมาเก็บยางไม้ด้วยเราไม่ได้เก็บนานมากแล้วน่าจะได้เยอะแล้ว ไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาเก็บครับผมมันไม่ถึงนี่แหละทีเล็กโอ้โหได้เป็นสิบอันเลยเหรอว้าวถ้าเก็บครบทุกอันก็น่าจะได้เป็นร้อยโอ้โหดีเลยครับผมไม่ได้มานานจัดแล้วก็ต้นไม้ข้างๆต้นไม้ข้างๆก็มีต้องมาทำแบบว่าเนี่ยเข้าแบบนี้เพิ่มครับผมบ้านต้นไม้โอเคเก็บหมดแล้วก็ไปดิครับผมอีกต้นหนึ่งยังไม่ได้เก็บนะผมเก็บแค่ต้นเดียวเพราะว่าเรายังไม่มีบ้านต้นไม้ไงเดี๋ยวเรามาทำบ้านต้นไม้เพิ่มอีกทีมาตัวไหนจะห้าวตัวไหนจะห้าวมีไหมโอ้โหพอดีเล็กมาไม่มีกลัวกลัวไหมกลัวกลัวกันไหมเล่ากลัวกันไหมเล่าโอ้โหอย่าอย่าทีเล็กนี่ตัวเก็บเนื้อตัวเก็บเนื้อนะอย่ามาดันอย่ามาดันอย่ามาดันพี่หืมคอยาวไอตัวนี้ยังไม่ได้จับเลยดีกว่าใช่ไหมช่างช่างก่อนเออยังไงไม่ไงยังไงยังไงยังไงจะหนีจะหนีเหรออืมชอบดันชอบดัน <laughs> โอเคทีเล็กนี่แข็งแกร่งขึ้นเยอะครับผมไม่ได้ใช้งานเลยช่วงนี้ <laughs> เอามาเดินเก็บยางไม้เฉยครับผมทุกคนโอ้โหอยู่กันเต็มเลยเนี่ยสามเขาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีไดโนเสาร์ดุร้ายมาใกล้ๆเนี่ยมันจะแบบว่าเรืองแสงเห็นไหมหัวมันอะมันเป็นอัปเดตตอนนั้นครับผมเออทีเล็กที่ไหนใจร้ายอู้พวกเองไปดูจากไหนวันนี้ทีเล็กออกจะใจดี ออกจะเป็นไดโนเสาร์ที่แสนดีและน่ารักขนาดนี้บอกใจร้ายได้ไงวะเออ ปล่อยไปครับผมเอ้ย อันนี้ปล่อยไม่ได้แล้วอันนี้แมลงมันยังไงเนี่ยจะเข้าบ้านแล้วว่าจะไม่ทำแล้วนะไอ้พวกนี้ยังไง มันเป็นยังไงโอ้โห แมลงมันเอาเรื่องว่ะ แล้วไปทำอะไรให้มันวะจริงๆบอกไดโนเสาร์ใจดีพี่จะไม่อยากทำนะผมถ้ามันไม่มาแบบวุ่นวายพี่ก่อนนะ โอ้โห แมลงเมื่อกี้เราไปเดินเหยียบมันหรือยังไง <laughs> เออโอเค พี่ดีเล็กจอดตรงนี้แหละ thank you มากลูกพ่อเอาดีเล็กไปเก็บยางไม้ เดี๋ยวเราเอาดาเปจล่าออกมาด้วยดีกว่าดาเปจล่าอยู่บ้านนู้นใช่ไหม เอามาไว้บ้านนี้ดีกว่าครับผมเผื่อว่าต้องใช้งาน ในยามจำเป็น เพราะมันแบบเกาะต้นไม้ได้ไง นี่เราเอาทำยาสลบด้วย ไม่รู้พี่จะแบกเบอร์รี่ไปทำไมวะทุกคนถามจริงเหอะใช่ไหม แบกไปทำไม เดี๋ยวไปจับพวกไอ้นี่ดีกว่าตะขาบแมงมุมอะไรพวกนี้เนาะเออทำเดี๋ยวเอาไว้ทำยาสลบยากันแมลง เอ้า โอ้โหไม่ได้ตั้งใจกดนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหอะไรของหนูเนี่ยกระโดด <laughs> ป่าพ่อกระโดดลงมาพ่อนั่นแหละพาผมกระโดดลงมา <laughs> โอ้ยไม่ได้ตั้งใจครับผมทุกคนขึ้นไปใหม่ เหมือนจะว่างนะทำตัวนะ เมื่อกี้เห็นลิงอยู่ครับผมทุกคนเดี๋ยวเอาเบอร์รี่ไปจับดีกว่า บอโต้พ่อขอเบอร์รี่หน่อยนะ ไปจับเจ้าลิงน้อยกันดีกว่าครับผมทุกคนวันนี้ยังไม่ได้จับอะไรเนาะ จริงๆวันนี้ว่าจะมาทำพวกวัตถุดิบเนี่ยเคลียร์ของทำอะไรให้เรียบร้อยครับผมเพราะว่า วันหน้าเราก็จะได้ไปทำต่อเดี๋ยวเออเราไปทำไอ้เจ้าโดโด้ด้วย ขอละกันพอขอละกันกินเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวหนักตัว เจ้าลิงอยู่ไหนไอ้เจ้าคอมปี้ อะไรอยากอยู่บ้านอ๋ออยากอยู่บ้าน ใช่ไหม อืมไม่ต้องจับลิงแล้ววันเนี้ย <laughs> จับไปคอมปี้เลยแหละไอ้คอมปี้มันกินเนื้อน่องเอา ใครมีเนื้อน่องพี่ดีเล็ก พี่ดีเล็กเพิ่งฟาร์มเนื้อน่องมาใช่ไหม ขอพ่อขอหน่อยเดี๋ยวไอ้คอมปี้มันมาอยู่ในบ้านได้ยังไงเนี่ยมันล้อมรั้วไปด้วยหนาม อิงมาได้ไงอิงมาเกิดตรงในบ้านเลยเหรอฮะคอมปี้อยากมาขออยู่ในบ้านครับผมโอ้ยโหจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะตื่นแล้ว <laughs> คาดระบบจะตื่นแล้ว โอ้โอ้ขึ้นอยู่คอมปี้จับง่ายครับผมใช้เนื้อน่องจับเนาะใช่ไหม มันไม่กินเนื้ออื่นใช่ไหม ใช่ป่ะไม่รู้จำไม่ได้ว่ะ โอ้ได้แล้วครับผม มันไม่กินเนื้อธรรมดาครับผมมันกินแต่เนื้อน่องมั้งถ้าจำไม่ผิด <laughs> โอ้ทุกคนอยู่ดีๆก็ได้คอมปี้ครับผมทุกคน ว้าว ว้าว <laughs> ได้แบบงงๆว่ะเอ้ย เออ อะไรของมันก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็อยากมาอยู่บ้านครับผมเดี๋ยวเราเนื้อน่องเผาไว้ก่อน คุยมันจะหมดแล้วนี่ว่ะ เราไม่ต้องไปทำเนื้อน่อง เนื้อน่องฟางไม่มีอีกโอ้ โอ้ รีบเลยครับผม เดี๋ยวเนื้อน่องมันจะเน่าก่อน เนี่ยเออว่าเดี๋ยวเราต้องทำเนื้อน่องไว้ด้วยนี่หว่าอาหารที่เป็นเนื้อน่องแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาทำไอ้นี่ดีกว่าหนังตากแห้งใช่ไหม เออหนังตากแห้งครับผมทุกคน ลืมเลยแล้วมันเอาไว้ทำอะไรวะพี่ก็ลืมเหมือนกัน <laughs> แต่ไม่เป็นไรทำไว้ก่อนไอ้คอปปี้ เขาไม่อยู่ไหนวะ เมื่อกี้พี่เอามันวางไว้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ คอมปี้ โอ้ยเองจะไปไหนของเองเนี่ยต้องแบกใส่ไหลไว้ตลอดเลยบ้างอาการเป็นยังไงเนี่ยอยู่ดีๆก็ได้คอมปี้เฉยครับผมวันนี้ <laughs> มาแบบงงๆโอเค นี่แหละเราได้ปุ๊บเดี๋ยวเราต้องเอาไปทำนั่นแหละหนังตากแห้งครับผมเพื่อแบบไปแปรรูปอีกทีเพราะว่าเนื้อน่องเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานเออเราต้องไปฟาร์มมาเยอะๆแล้วทำหนังตากแห้งครับผม วัตถุดิบก็ใช้ไม่เยอะหรอก ไม่มีปัญหาผมเนื้อน่องเดี๋ยวรออีกอันนึงเลยทีเดียวเสร็จ นี่ไงเลเวลสิบแปดนะผมทุกคนฮ่า นี่ตัวเนกประสงค์ครับผมตู้ไว้ใช้ทำหนังตากแห้งนะใช้เวลานานอยู่นะผมเจ้าตู้นี้ต้องทำเผื่อไว้ <laughs> รู้สึกจะมีปัญหากับการวางจริงๆว่ะเออ นี่แหละมินมินขอบหน่อย บ้านเราก็เปิดโล่งอยู่แล้วเปิดประทุนอยู่แล้วอย่าอย่าคิดเลยมากมันจะสวยไม่สวยไม่เป็นไรหรอกเนาะพี่ไม่ค่อยถนัด <laughs> ถนัดด้านแบบจัดแต่งบ้าน โอ้ใช้เนื้อครับผมแล้วก็ใช้ spark powder หรือน้ำมันในการทำเนื้อตากแห้งครับผมเจกี้ มันใช้เวลานานด้วยฮะเดี๋ยวเราเอาฟินไปทำ spark powder ไว้เลยครับผมจะได้ไม่เสียเวลาเนาะเออจะว่าไปมันก็ดีนะผมฟางน้ำมันด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเราแก๊สโซลีนเราหมดเราก็ได้ใช้ด้วยใช่ไหมอ่าเราต้องแบ่งเวลาเป็นช็อตต่อช็อตครับผมไปก็ไปให้มันทีเดียวเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวันต่อวันครับผมคืนนึงต้องเอาให้คุ้มละไปพี่ดอน ออกเดินทางตอนนี้เราเคลียร์ตัวเราที่เบาหย่องแล้วครับผมเพื่อจะได้ไปเก็บน้ำมันให้ได้เยอะๆเนาะไปตรงโซนน้ำแข็งนะผมตรงโซนหิมะใกล้แล้วล่ะแถวนี้แหละ ตรงนั้นจะมีพวกน้ำมันก้อนใหญ่อยู่นะครับผมคือถ้าเราไม่อยากดำน้ำลงไปอ่ะอย่างพี่เงี้ยยังไม่ได้แบบทำชุดดำน้ำเนาะก็นี่แหละครับผม ฟาร์มมันข้างบนเนาะ แต่จะหนาวหนาวหน่อยนะครับผมแต่ของพี่เออเลยเอ้ยมันหนาวแล้วว่ะโดยปกติของพี่ไม่หนาวนะ มาเขตหนาวก็ไม่ยอมหนาวครับผมไปเขตร้อนก็ร้อนเกิน <laughs> นี่เลยครับผมหินน้ำมันนะโห ใหญ่ด้วยครับผม เออจะว่าไปพี่ลืมเอาไอ้นี่มาว่ะหมวกไฟฉาย มองไม่เห็นนะเนี่ย นี่เลยฟาร์มกันมืดๆอย่างนี้แหละเห็นเป็นโกนเต่านะผมหินน้ำมัน โอเคคืนนี้แหละคืนนี้เรามันต้องได้เยอะครับผมทุกคน โอ้โหไม่ได้เอามาเฉยเลยว่ะ artifact นี่เอาออกได้ไหม <laughs> ยังไม่ได้ไปแลกนะดีเกะกะว่ะ เออของก็ไม่ได้แบกมานี่แหละโคมไฟเนี่ยสว่างชัดเจน ให้รู้เลยว่านี่คือหินน้ำมันครับผมทุกคนใครอยากฟาร์มนะผมไม่พลาดครับผมตรงตรงโซนน้ำแข็งเนี่ยมันจะมีเยอะมากนะไม่ต้องไปดำน้ำเอาก็ได้ครับผมแต่ถ้าได้ไอตัวจับไอตัวปลาเออว่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวพี่ไปจับปลาหัวเหล็กด้วยดีกว่ามั้งไอปลาหัวแข็งครับผมดังเกิลน่ะ มันฟาร์มน้ำมันได้เยอะมากครับผมเจ้าตัวนั้นเนาะนี่แหละประโยชน์ ตอนนี้พี่ไล่ทยอยจับแต่ตัวที่แบบใช้งานทั้งนั้นเลยนะผมยังไม่ได้จับแบบสเปะสปะหรือว่าตัวที่อยากได้เนาะ จับแต่ตัวใช้งานครับผมคืนนี้เดี๋ยวพี่จะฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนละกันนะผม